สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั้มไลค์นะผมรูปภาพใน ไอ จี นะผมขั้นตอนแรกนะฮะให้เราโพสต์รูปภาพที่เราจะใช้ปั๊มลงไปเลยนะผม พอเราโพสต์รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ให้เราไปที่ Google นะผม
ขายดีไหมดิ
นี่นะผมให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม อันนี้นะผมพอเราเข้ามาสู่หน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมอันนี้จะเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวามือล่างตรงนี้ได้เลยนะผม ผมจะลงชื่อเข้าใช้งานรหัสของผมเลยนะฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะผมก็ให้เราไปที่ตัวด้านล่างนี้นะฮะให้เราเลือกหมวดหมู่และบริการนะผมก็ในตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะผมจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมที่เราสามารถใช้งานได้นะผมจะเลือกเป็นตัวบริการของ ไอ จี ตรงนี้นะผมหลังจากที่เลือกหมวดหมู่ได้แล้วเราก็มาเลือกบริการกันต่อเลยนะฮะในตัวบริการก็จะมีบริการ ที่เราสามารถใช้งานได้นะผมไม่ว่าจะเป็นพวกปั้มติดตามก็มีนะผม วันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวปั้มไลค์นะผม ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะผมยี่สิบต่อ หนึ่งพัน ไลค์อันนี้นะฮะ หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราจะใช้ปั๊มนะผม ก็ให้เราไปที่โพสต์ของเราเลยนะฮะ เดี๋ยวผมกดคัดลอกลิงก์มาแล้วผมนำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็เลือกปริมาณได้เลยนะผมก็ผมจะเลือกที่ หนึ่งพัน ละกันนะผมตามที่เขาแนะนำนะฮะค่าบริการที่เพียงยี่สิบบาทเท่านั้นนะผมเราก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ พอเรากดสั่งซื้อแล้วนะผมมันจะเด้งกลับมาที่หน้าแรกอีกรอบหนึ่งนะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมให้มาหาตัวนี้นะผมอันนี้จะเป็นใบเสร็จของเรานะฮะถ้ามันขึ้นตัวนี้นะผมแปลว่าเราปั๊มเสร็จแล้วนะผมที่เหลือเราแค่รอยอดไลค์เด้งนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นแบบนี้นะผมแปลว่าเราอาจจะมีปัญหานะผมไม่ว่าจะตังไม่เข้าหรืออะไรก็ตามนะผมเราก็สามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้นะผมไปติดต่อกับแอดมินของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะผม ก็จะมีช่องทางการติดต่อก็คือมี ไลน์ ตรงนี้นะฮะหรือว่าเราจะไปติดต่อใน ผ่านหน้าเว็บไซต์ที่คำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ก็ได้นะผมตอนนี้ ไอ จี ก็เริ่มมีการแจ้งเตือนแล้วนะฮะ แล้วก็ต่อมานะผมสำหรับช่องทางการเติมเงินมันก็จะอยู่ในขีดสามขีดที่เป็นแถบเครื่องมือตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ช่องทางการเติมเงินก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ของทุกธนาคารนะผม True Money Wallet อั่งเปา Wallet บัตรเดบิตบัตรเครดิตใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมานะผมที่การเติมเงินเอ้ยต่อมาก็ที่นี่เลยนะผมงานแนะนำเพื่อนนะฮะ ก็เว็บ เค เอ็ม เอ็ม มีแนะนำเพื่อนด้วยนะผมเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมส่งให้เพื่อนเราใช้งานเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรานะฮะ เดี๋ยวลองไปรีดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม ก็นี่นะผมคนมาถูกใจเรานะผมแปดร้อยสามสิบเอ็ดคนแล้วนะฮะก็ถือว่ายอดขึ้นไวมากๆเลยนะผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมากๆเลยนะในการปั้มไลค์นะผมของตัว ไอ จี นั่นเองนะผม ก็ตัวนี้นะผม
เฮ้ย
มีการแจ้งเตือนอะไรปกติเลยนะฮะ ก็ถือว่าเราสามารถใช้งานกันได้แบบเนียนๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะผมไม่โดนแบนจาก ไอ จี ด้วยนะผมผมใช้ตัวโปรแกรมนี้มานานแล้วนะฮะ ก็ดูจากนี่ได้เลยนะครับผมเครดิตของผมนะฮะผมใช้ตลอดเลยนะผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ